ยามเช้าวันนี้นะครับสายนะครับหนึ่งโมงนะครับออกมาอัปเดตเบิ้งนะครับนะอันนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยหอมทองกันนะครับ มาดูนะครับเพื่อนคือนะครับ อันนี้กำลังปงงามๆนะครับมันก็ง่ายแล้วนะครับเนาะอะไรก็ ได้เข้ามาเบื้องลายมือแล้วครับเนาะ นะครับบรรยากาศนะครับนี่ก็กำลังปงนี่ก็กำลังปงนะครับเนาะ รอบๆนะครับเนาะสวัสดีนะครับ เอฟ ซี YouTube ทุกท่านนะครับ นะครับวันนี้ก็มาเบิ่ง อัปเดตนี่ก็เขาร่มนะครับโอ้ยบรรยากาศนะครับ นะครับ อีกฝั่งนี้นะครับ เขากำลังจะเริ่ม เริ่มแล้วครับหูจักบ่ครับ นะครับนี่บรรยากาศตรงหน้านะครับเนาะ นะครับบรรยากาศดีๆนะครับ นะครับวันนี้ก็มาเพิ่งจะอันนี้ก็จะน้ำนะครับเนาะ ต้นใหญ่แล้ว ครับ นะครับมาดูกันนะครับอุ้ยสวยสวย นะครับบรรยากาศนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับนี่ก็ บนเขานะครับโอ้ยยังน้ำอารามตรานะครับ นะครับบรรยากาศนี่ก็ เบิ่งกันนะครับนะ <coughs> กำลังเหลือง กำลังสวยนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เขากำลัง เหลืองนะครับ ครับ ก็ เกิดเป็นสองนอนะครับ อากาศนี่ก็โคตรใหญ่นะครับ นะครับ นี่ก็มาอัปเดตนะครับ เขากำลังจะเหลียงนะครับเนาะเดือนหน้าก็ คงเหลียงคูบแล้วครับเนาะก็สิเดือนหน้าก็สิหา โดนว่าบินทายมุมสูงให้เบิ่งนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆนะครับเนาะ นะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับนะครับเป็นกำลังใจแรงใจนะครับนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็ทำนี้ก่อนนะครับนะอัปเดตเบื้องเขานะกำลังเริ่มเหลืองนะครับอูน นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะครับสวัสดีนะครับ